ล่าสุดพ่อลุงพลลั่นจะไม่ประกันตัวหากลูกฆ่าน้องชมพู่ สุดงงแฟนคลับแห่ซื้อหวยตามลุงพล จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ 3 ขวบ หายจากบ้านในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม กระทั่งไปพบเป็นศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ซึ่งล่าสุดวันที่ 29 มิถุนายน ในรายการทุบโต๊ะข่าวรายงานว่านายชัยพลวิภา นางสมพรหลาโพ น้องโอมและน้องน้ำมนต์ภรรยาและลูกของลุงพล ได้เดินทางมาที่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เพื่อเดินทางมาหาพ่อของลุงพล เนื่องจากพ่อของลุงพลเพิ่งเดินทางกลับมาถึงบ้าน เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 27 มิถุนายน จากนั้นเจ้าตัวก็ได้พูดคุยกับครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันจะประมาณ 6 เดือน โดยนายผ่องวิภาพ่อของลุงพลเปิดเผยว่า ตนไม่ได้เจอกับลูกราวๆ 6 เดือนตั้งแต่ช่วงปีใหม่ ล่าสุดได้คุยกันเพียงครั้งเดียวตั้งแต่มีเรื่อง โดยได้สอบถามเรื่องราวว่าเป็นอย่างไร ลูกชายก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำ ไม่ต้องกังวลอะไร แถมลูกชายบอกกับตนว่าไม่อยากให้หลานตายฟรี ส่วนตัวไม่ได้ห่วงอะไรมาก ลูกชายก็โตแล้ว เชื่อมั่นลูกชาย หลังจากเห็นลูกถูกค้นบ้าน ตนไม่ได้คิดมากอะไร ตนขำมากกว่า เพราะตำรวจก็คงทำงานแบบนี้อยู่แล้ว ลูกชายคนนี้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน หลายคนสอบถามอะไรลูกชายก็มักจะช่วยเหลือ ตนพูดได้เลยว่าลูกชายไม่มีทางก่อเหตุ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่เด็กเป็นคนดี พร้อมระบุว่าหากวันหนึ่งลูกชายถูกหมายจับ ตนไม่ได้คิดจะประกันตัว คนผิดก็ต้องรับผิด โทษที่ก่อเหตุถึงขั้นประหารชีวิต ช่วงแรกๆลูกชายอาจจะเสียหลัก เพราะเหมือนคนทำดีไม่ได้ดี ตนก็ให้กำลังใจลูกบอกไม่ต้องห่วง หากไม่ได้ทำผิด ส่วนเรื่องเด็กที่ไปตายบนภู ตนคิดว่าไม่มีทางจะเป็นไปได้ เพราะไกลเกินไป และไม่เชื่อว่าผีสางจะเป็นคนทำเช่นกัน นางพาวิภาแม่ของลุงพลเปิดเผยว่า ตนสบายใจขึ้นกว่าครั้งที่ผ่านมาเพราะลูกก็ดูสบายใจขึ้น ที่ผ่านมาก็ติดตามข่าวมาเป็นระยะระยะ เพราะเป็นห่วงลูกชาย ตนยังมั่นใจในตัวลูกชาย เชื่อว่าไม่ใช่คนร้าย และที่ลูกชายออกตัวออกหน้าตลอดเพราะรักหลานคนนี้มาก จากนั้นลุงพลก็ได้เข้ามากราบพ่อและแม่ ก่อนจะโอบกอด ซึ่งทั้งคู่ก็มีการให้พรลุงพล ระบุว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ต้องกังวลอีก 10 ปี 20 ปี คนผิดต้องได้รับโทษ หากตัวเองไม่ได้ทำก็จงมั่นใจ ไม่ต้องกังวล ซึ่งลุงพลก็น้ำตาคลอที่ได้มีโอกาสกลับมาหาพ่อแม่ ด้านป้าแตนและลูกๆก็ได้เข้ากราบทั้งคู่เช่นกัน ซึ่งทั้งสองคน ก็ให้พรหลานให้เติบโตเป็นคนดีเชื่อฟังพ่อแม่ นายชัยพลยังเปิดเผยอีกว่า ตนตั้งใจเดินทางมาหาพ่อหลังจากทราบว่าพ่อเพิ่งเดินทางกลับมาจากชลบุรี ซึ่งตนตั้งใจเดินทางมาโดยไม่ได้เจอกันนาน พ่อก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ตนก็มีกำลังใจมากขึ้นหลังจากได้เจอพ่อแม่ ซึ่งพ่ออาจจะไม่ได้ให้พร บอกว่าผิดก็ว่าไปตามผิด ใครทำต้องได้รับโทษ คนทำมีโทษถึงประหารชีวิต ทั้งนี้ยอมรับว่าตนเป็นห่วงหลานมาก ทำให้สิ่งที่แสดงออกไปอาจจะทำให้คนจับผิดว่าตน ออกนอกหน้าเกินไปแต่ตนทำไปเพราะรักหลาน ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว ก่อนกลับลุงพลได้ให้สลากกินแบ่งรัฐบาลกับแม่3ใบ หมายเลข 234030 278240 และ 904580 จากนั้นลุงพลก็มาเดินตลาดสดเทศบาลตำบลวานรนิวาส ซึ่งเมื่อมาถึงก็ได้รับกำลังใจจำนวนมาก มีคนมาขอถ่ายรูป และจับมือให้กำลังใจ ชาวบ้านยังให้ลุงพลเขียนเลขหวังให้ได้โชค ซึ่งลุงพลก็ได้เขียนเลขให้คือ 748 และ 72 ศาลปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่โดนจับอนาจารหลาน 5 ขวบ ยื่น 200,000 ประกันตัว เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ญาตินายนรินทร์เชื้อคมตา อายุ 48 ปี หนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่ ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.กกตูมจับกุมดำเนินคดีในข้อหากระทำอนาจารแก่เด็ก อายุยังไม่เกิน 15 ปี โดยผู้เสียหายในคดีนี้เป็นเด็กหญิงวัย 5 ขวบ เดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเนื่องจากได้รับการแจ้งให้ทราบจากศาลว่าศาลอุทธรณ์ได้มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวนายนรินทร์ชั่วคราวในวงเงินประกัน 200,000 บาท ภายหลังจากดำเนินการเรื่องประกันตัวที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเสร็จ ญาตินายนรินทร์ได้เดินทางไปรอการปล่อยตัวที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหารต่อมา เวลา 18:18 น.เจ้าหน้าที่เรือนจำได้เปิดประตูปล่อยตัวนายนรินทร์ทันทีที่ก้าวขาออกจากเรือนจำ ญาติๆที่มารออยู่ได้นำสายสร้อยห้อยพระ มาคล้องคอให้นายนรินทร์ทันที พร้อมพยายามปิดบังใบหน้า โดยนำหมวกมาสวมให้ แล้วประคองฝ่าวงล้อมผู้สื่อข่าวขึ้นรถเก๋งที่จอดติดเครื่องรออยู่ก่อนขับออกไป ทันที งานนี้สุดอึ้งแม่ชมพู่จับไพ่ตกชะตากรรมเดียวกับลุงพล เจ้าตัวลุกหนีเมินคำทำนาย เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน นางสุสำราญพัฒนโพหรืออันหยง ไพ่ยิปซี ได้เดินทางมาที่บ้านน้องชมพู่พร้อมกับนำไพ่จำนวน 78 ใบ มาทำนาย ดวงชะตาให้ครอบครัวน้องชมพู่ ซึ่งแม่ของน้องชมพู่ได้อนุญาตให้หมอดูอันหยงทำนายไพ่และเปิดเผยดวงชะตาให้กับทีมข่าว หมออันหยงได้หยิบไพ่จำนวน 10 ใบ เพื่อทำนายดวงชะตาแม่น้องชมพู่ โดยไพ่ที่ 1 สื่อถึงเจ้าของชะตาในขณะนี้เป็นอย่างไร ใบที่ 2 สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัว ใบที่ 3 สิ่งที่มุ่งหวังจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ ใบที่ 4 ฐานรองรับอาชีพคู่ครอง ใบที่ 5 อดีตที่ผ่านมา ส่วนใบที่ 6 อนาคตที่จะเกิดขึ้น ใบที่ 7 วิบากกรรมหรือกรรมเก่าที่ทำมาจะส่งผลในชาตินี้ ใบที่ 8 อิทธิพลรอบข้าง ใบที่ 9 สิ่งที่กังวลใจบอกใครไม่ได้ และใบที่ 10 ภาพรวมของดวงชะตาทั้งหมด ซึ่งจากการทำนายไพ่ของหมอดูอันหยง ดวงชะตาของแม่น้องชมพู่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ดี ระหว่างการทำนายไพ่แม่ของน้องชมพู่ก็ได้ลุกออกจากวงคำทำนายของหมอดู เพราะไม่เชื่อเรื่องนี้นอกจากนี้ หมอดูอันหยงบอกอีกว่าสำหรับการทำนายไพ่ทั้งหมด ไพ่ที่สำคัญได้แก่ใบที่ 6 การทำนายอนาคต เป็นภาพของคนถือดาบ ซึ่งแม่น้องชมพู่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค และอนาคตจะพบเจอชัยชนะ ส่วนไพ่ใบที่ 8 ใบนี้ดวงแม่น้องชมพู่จะต้องพึ่งการอุปถัมภ์จากเครือญาติ และไพ่ใบที่ 10 เป็นการทำนายผลรวมดวงชะตาของแม่น้องชมพู่อยู่ในเกณฑ์ดีจากป่วยจะหาย จากร้ายจะดี เพราะตัวสุดท้ายเป็นตัวตัดสินทั้งหมด และหมอดูยังบอกว่าเร็ววันนี้จะมีข่าวดี แต่ไม่ฟันธงว่าวันไหน เมียนรินทร์วอนสังคมอย่าด่วนตัดสินสามีเป็นฆาตกร เส้นขนต้องสงสัยเป็นของน้องชมพู่ จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ 3 ขวบ หายจากบ้านในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม กระทั่งไปพบเป็นศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหา DNA แฝง แต่ผ่านไปเดือนกว่าแล้วก็ยังไม่สามารถจะคลี่คลายคดีได้ โดยหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการคุมตัวนรินทร์เชื้อคมตา วัย 48 ปี ตามหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารข้อหากระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี หลังพบว่ามีการก่อเหตุอนาจารเด็ก 5 ขวบ ที่เป็นหลานสาวซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิต ล่าสุดวันที่ 29 มิถุนายน ช่อง 3 รายงานว่า ภรรยาของนายนรินทร์เปิดเผยว่าตนก็ยังคงมั่นใจ 100% ว่าสามีไม่ได้ทำผิด ก่อนหน้านี้ก็ได้เดินทางไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้สามีของตนนั้นหลุดพ้นจากคดี รวมถึงอยากให้สังคมอย่าเพิ่งตัดสิน เพราะตอนนี้ครอบครัวของตนได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องดังกล่าวไปอย่างมาก เพราะต้องหาหลักทรัพย์ไปประกันสามีถึง 300,000 บาท อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าขณะนี้ผลการตรวจพิสูจน์เส้นขนที่เจอกับศพน้องชมพู่ที่ก่อนหน้านี้มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นของคนร้ายออกมาแล้ว ปรากฏว่าเป็น DNA ของน้องชมพู่เอง โดยชุดสืบสวนได้สอบปากคำพยานไปทั้งหมด 280 ปาก พบพิรุธเพียงบางคนแต่ยังไม่สามารถออกหมายจับได้ เพราะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถชี้ตัวเอาผิดได้อย่างชัดเจน